ถามนิดนึง ทุกคนนะครับ ชีวิตช้างบ้านหรือช้างเลี้ยงเนี่ย ความปลอดภัยคุณภาพชีวิตการเป็นอยู่อาหารการกินเนาะสิ่งที่ต้องระวัง ขึ้นอยู่กับควานเป็นสำคัญนะครับ ขนาดช้างปกติเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะแล้วก็กรณีที่ช้างที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอ่ะก็อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละที่เราเห็นเป็นไงบ้าง จับสัมผัสเลี้ยง เท่าที่เห็นเขาเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ แต่ว่าต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยครับ เพราะว่าตาเขาไม่ค่อยดีครับ มองไม่เห็น มองเห็นในระยะใกล้ครับ แต่เวลา เราขี่ปุ๊บเราต้องเป็นคนนำทางให้เขาเห็น ต้องเป็นคนบังคับให้เขาไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรแบบนี้ แต่เวลาเข้าหาก็ ก็ต้องเข้าหา แบบว่าต้องเข้าทางด้านหลังครับ ค่อยๆเข้าก็ทำเสียงให้เขารู้ว่าเรามาจากด้านหลังนะ
เรียก
อะไรแบบนี้เรียกให้เขารู้ทำ ก็ไปลูบสัมผัสเบาๆครับ เพราะว่าช้างเวลาช้างมันมองไม่เห็นมันมีอาการตกใจครับ เราต้องค่อยๆเข้า อาการตกใจของช้างมันมีหลายอย่างครับ เวลาเราเข้าไปปุ๊บ มันจะ สะบัดอะไรก็มีครับ เวลา
อือฮึ
บางครั้งมันเหวี่ยง
อือฮึ
อะไรแบบนี้
อือฮึ แล้วเวลาเข้านี่นอกเข้าด้านหลังแล้วก็ไปด้านตาตาด้านด้านขวาก่อนใช่ไหม
ครับ ไปทางด้านไปด้านขวาก่อนครับ ตาที่เขาเห็นเหลืองๆก่อนอะไรแบบนี้ครับ
อือฮึ
เพื่อเขารู้ว่าเราเข้าไปอะไรอย่างนี้
อือฮึ
บางครั้งนะครับเราเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรแบบนี้
แล้วก็
เดี๋ยวเขาเวี่ยงเขาตกใจ เดี๋ยวเขาเวี่ยง ไปมาแบบนี้ เราต้อง ระวังด้วยครับ ระวังปลอดภัยของเราด้วย
อือฮึ แล้วก็เรื่องการรักษาตอนนี้หมอกำลัง ให้เราทำตามแผนก็คือรักษาแบบประคับประคองไปก่อนใส่ยาเป็นยังไงบ้างวิธีการใส่ยาเขา ง่ายไหม
วิธีใส่ยา ก็ ง่ายอยู่ครับ ต้องให้นอนลงครับ ให้นอนลงแล้วก็ ใช้สลิป หยอดยาเข้าครับ แล้วก็ค่อยฉีด เข้าที่ตาของเขา ค่อยฉีด อะไรแบบนี้
หลังจากหยอดยามาสองสามวันเป็นยังไงบ้างสังเกตการเปลี่ยนแปลงมีอะไรให้เห็นไหม
สังเกตว่าน้ำตาน้อยลงครับ
น้อยลง
น้ำตาน้อยลง ไม่เป็นไร